ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ประตูหินโบราณตั้งตระหง่านแบบเงียบๆเพราะกระจอมยุทธชั้นสูงจากหลากหลายสำนักทั่วทั้งทวีปเทียนลั่ว มองไปด้วยสายตาร้อนแรง ความตื่นเต้นอัดแน่นไปหมด ประตูที่เบื้องหน้าพวกเขาเป็นการเริ่มต้นเพื่อเข้าสู่วังสวรรค์บรรพกาลเฉพาะคนที่ผ่านไปได้เท่านั้นถึงมีสิทธิ์เข้าไปภายใน ภายใต้สายตาทั้งหมดเวลาก็ผ่านไป ในที่สุดก็มีคนทำลายความเงียบและก้าวออกไป ห้า ในเมื่อทุกคนระวังกันแจแบบนี้งั้นพวกข้าสำนักเคลื่อนบรรพตขอลองเป็นคนแรกกันแล้วกัน เสียงดังขึ้นร่างหลายคนปรากฏหยุดอยู่ที่หน้าประตูมังกร ทุกคนนั้นเบนสายตาไปมอง มู่เฉินเองกวาดมองก็เห็นคนสวมชุดสีเทา พร้อมกับมีคนหนึ่งยืนอยู่หน้ากลุ่ม เขาเป็นชายร่างสูงกำยำมีลวดลายสีเทาปกคลุมผิวหนัง ทำให้ร่างกายเขามีความหนักหน่วงราวกับไม่ใช่คนแต่เป็นภูเขาเมื่อมู่เฉินเห็นความคิดก็ปรากฏ รินเจียแห่งสำนักเคลื่อนบรรพตคุมพลังจื้อจุนขั้นเก้าอันดับยี่สิบแปดบนทำเนียบ รินเจียไม่ใช่จอมยุทธไม่มีชื่ออันดับนี้สามารถพิสูจน์ถึงความโดดเด่นของเขาในทวีปเทียนลั่วได้ ในเวลาปกติรินเจียจะกลายเป็นจุดเด่นสายตาเมื่อเขาปรากฏตัวแต่ที่นี่มีจอมยุทธชั้นสูงจำนวนมากรวมตัวกันอยู่กระทั่งคนอย่างซูชิงหญิงยังมาความเจิดจรัสของหลินเจียเลยหายไปแต่พลังเขายังคงอยู่เป็นสิ่งที่ไม่อาจโต้แย้งได้ เมื่อหลินเจียปรากฏสายตาร้อนแรงก็จับจ้องไปที่ประตูหินเขาค่อยๆสูดหายใจ ร่างกายเคลื่อนไหวเปลี่ยนเป็นลำแสงแล้วพุ่งออกไป ทุกคนต่างก็จับจ้องอึดใจหลินเจียปรากฏตัวที่หน้าประตู ทันใดนั้นแสงก็ส่องจากบนประตูนำพาหลินเจียหายเข้าไปในประตูทุกคนก็มองการหายไปนั้นอย่างใจจดใจจ่อทั่วบริเวณก็เงียบสายตาทุกคู่ก็มองไปที่ประตูโบราณซึ่งกลับสู่ความสงบหลังจากดูดร่างหลินเจียเข้าไป ทว่าความเงียบกินเวลาไม่นานเสียงค้างกระหึ่มก็ดังขึ้นประตูก็สั่นสะเทือน แสงไหลเวียนเหนือประตูพร้อมอักขระลึกลับประตูที่ปิดแน่นก็ค่อยๆแง้มออกแสงสว่างก็ปรากฏ เผยเห็นเงาร่างที่ดูสมเพชนี่คือหลินเจียที่พุ่งเข้าไปเมื่อครู่หลินเจียปรากฏตัวแสงก็เริ่มควบแน่นที่เบื้องหน้ากลายเป็นป้ายโบราณ สายตานับไม่ถ้วนก็มองป้ายโลหะนั้น มู่เฉินก็มองป้ายนั้นเห็นภาพอินทรีเขียวบินไปบินมา ป้ายอินทรีเขียวหลายคนมีดวงตาแหลมคมความโกลาหลจึงระเบิด จากนั้นหลายคนก็ผงะพวกเขาไม่ได้ตกใจกับผลลัพธ์หลินเจีย แต่อึ้งที่หลินเจีย มีคุณสมบัติเป็นศิษย์ระดับอินทรีเขียวเท่านั้นทั้งที่มีความแข็งแกร่งขนาดนี้ ตามการจัดอันดับอินทรีเขียวถือเป็นอันดับปานกลาง รินเจียเป็นหนึ่งในสามสิบของจอมยุทธหัวกะทิของทวีป และถือได้ว่าเป็นตัวหลักไม่ว่าจะอยู่ในขั้วอำนาจใดในทวีปเทียนลั่วซึ่งได้รับการดูแลเป็นอย่างดี กฎเกณฑ์ของวังสวรรค์บรรพกาลเข้มข้นไปแล้ว มีบางคนพูดขึ้นพลังพวกเขาด้อยกว่ารินเจีย ถ้าพวกเขายืนอยู่ตรงนั้นอย่างมากก็ได้รับแค่ป้ายหมาป่าหรือไง นั่นจัดเป็นศิษย์อันดับต่ำสุดในวังสวรรค์บรรพกาล ดูเหมือนว่าศิษย์ระดับมังกรไม่ใช่งานง่ายแล้ว จากนั้นเขาก็แลกเปลี่ยนสายตากับจิวโหย อย่าพุ่งพูดถึงศิษย์ระดับมังกรข้าว่ากระทั่งศิษย์ระดับเจียวก็ไม่ใช่เรื่องง่าย วังสวรรค์บรรพกาลสมกับเป็นอดีตผู้ปกครองทวีปเทียนลั่วจริงๆตัวมู่เฉินเองก็พยักหน้าแต่ไม่ได้แปลกใจอะไรกับเรื่องนี้ด้วยรากฐานของวังสวรรค์บรรพกาลจอมยุทธชั้นสูงธรรมดาก็เป็นแค่ศิษย์แบบดาเดือดมีเพียงจอมยุทธมากพรสวรรค์จริงๆที่สามารถโดดเด่นได้ เผชิญหน้ากับสายตาเศร้าสลดผู้คนหลินเจียก็มองไปที่ป้ายอินทรีเขียวเขารู้สึกไม่ค่อยพอใจกับผลลัพธ์นี้แต่ก็ทำได้เพียงถอนหายใจเมื่อนึกถึงบททดสอบโหดหินของประตูมังกรทะยานสวรรค์หลินเจียยื่นมือออกมาคว้าป้ายอินทรีเขียว รังสีสีเขียวนั้นก็เบ่งบาน กอดตัวเขาเอาไว้เปลี่ยนเป็นแสงสีเขียวพุ่งออกไปเมื่อเกี่ยวเส้นสายในค่ายกลสัมผัสกับเกี่ยวแสงสีฟ้าอมเขียว ค่ายกลก็เปิดร่างหลินเจียก็หายไปเข้าไปแล้วทุกคนเนี่ยเบิกตากว้างกับภาพนั้นจากนั้นความสุขก็ปรากฏ ตามการคาดเดาตราบใดที่พวกเขาได้รับป้ายประจำตัวก็สามารถผ่านค่ายกลเข้าไปได้ เมื่อตัดสินจากการหายไปของหลินเจีย สิ่งที่พวกเขาเห็นต่อหน้าบางทีอาจเป็นเพียงภาพลวงตาเมื่อผ่านเข้าไปในค่ายกลได้ ก็จะได้เห็นวังสวรรค์บรรพกาลที่แท้จริง บรรยากาศก็เดือดพล่านทุกคนก็โล่งใจ สมาชิกสำนักเคลื่อนบรรพตพุ่งเข้าไปในประตูมังกรทะยาน ครั้งนี้ใช้เวลายิ่งสั้นเพียงสิบกว่าอึดใจก็กระเด็นออกมาทั้งหมดได้รับเพียงป้ายหมาป่าเขียวชัดว่าผลลัพธ์จากการทดสอบพวกเขาด้อยกว่าหลินเจี้ย เมื่อจอมยุทธสำนักเคลื่อนบรรพตเห็นสิ่งนี้ก็ยิ้มอย่างขมขื่นก่อนจะคว้าป้ายและหายเข้าไปในค่ายกล หลังได้เห็นสมาชิกสำนักเคลื่อนบรรพตผ่านเข้าไปก็รู้สึกโล่งใจ จากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นร่างนับไม่ถ้วนก็พุ่งเข้าสู่ประตูมังกรทะยานแสงสว่างปรากฏดูดคนเข้าไปในเวลาต่อไปหน้าประตูก็คึกคักมีผู้คนพุ่งเข้าไปตลอดเวลาก่อนจะกลับออกมาพร้อมแสงสีขาวหรือสีเขียวกระทั่งสีทองก็เห็นตัวเขาสังเกตจากภาพทั้งหมดเห็นว่าป้ายระดับสูงสุดที่ปรากฏเป็นเพียงป้ายอินทรีทองคำ คนที่ได้รับป้ายอินทรีทองคำอยู่ในอันดับยี่สิบเอ็ดของทำเนียบซึ่งต่ำกว่าตัวเขาเพียงอันดับเดียว ถ้าเป็นไปตามการจัดอันดับอย่างมากข้าคงเป็นได้แค่ศิษย์อันดับอินทรีทองเท่านั้น ขำตายล่ะ มู่เฉินเนี่ยพูดขึ้นมาเพราะนางรู้ดีว่าใครว่า ไพ่ตายมู่เฉินมีนั้นไม่ต้องพูดถึงจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นเก้าคนอย่างมู่เฉินมีกระทั่งพลังไปเชิญหน้ากับขั้นเก้าระยะเต็ม คนน่าสนใจเคลื่อนไหวแล้วหลินจิ้งพูดขึ้นเมื่อได้ยินแบบนั้นมู่เฉินกับจิวโยก็หันไปมองหลิวกุยหวังทงเสียนและฉินจิงจื้อที่พุ่งเข้าไปยังประตูมังกรทะยานสวรรค์ชัดว่าพวกเขาก็อดรอต่อไปไม่ไหวแล้ว ในฐานะจอมยุทธที่มีชื่อเสียงการเคลื่อนไหวพวกเขาทำให้ทุกคนนั้นต้องหันไปมองทั้งสามคน หายเข้าไปที่หน้าประตูในเวลาใกล้เคียง นอกเหนือจากเหตุการณ์นี้ประตูมังกรทะยานสวรรค์ก็เงียบลง คนอื่นๆก็หยุดกิจกรรมเนื่องจากต้องการเห็นผลลัพธ์ของจอมยุทธทั้งสาม เวลาก็ไหลไปเรื่อยๆระยะเวลาที่ทั้งสามเข้าไปยาวนานกว่าคนอื่นชัดเจนนี่ท้ายผู้อื่นหนังตากระตุกเมื่อดูแล้วดูเหมือนว่าป้ายอินทรีทองคำที่สูงสุดในตอนนี้จะถูกตีแตก ขณะทุกคนคาดเดาประตูมังกรทะยานสวรรค์ก็เงียบจนกระทั่งแสงที่แข็งแกร่งก็พุ่งขึ้นแสงสามสายควบรวมกลางอากาศก่อร่างเป็นชายสามคน เมื่อทั้งสามปรากฏรังสีก็รวมอยู่เบื้องหน้าพวกเขา ควบแน่นกลายเป็นสามป้าย ทุกคนก็มองไปจากนั้นเสียงกระหนก็ดัง เจียวสีขาวขดตัวอยู่บนป้ายเบื้องหน้าหลิวกุยพร้อมกับความผันผวน ป้ายเจียวขาวหลิวกุยได้รับการจัดอันดับเป็นศิษย์ระดับเจียวขาว บางคนก็อุทานในที่สุดก็มีคนได้รับการจัดอันดับเป็นศิษย์ระดับเจียวขาวจากการทดสอบของประตูมังกรทะยานสวรรค์ หวังทงเสียนเป็นศิษย์ระดับเจียวขาวเช่นกันมีคนสังเกตเห็นเหมือนกันแล้วฉินจิงจื้อล่ะสายตานับไม่ถ้วนก็มองฉินจิงจื้อก่อนพวกเขาจะเห็นรังสีสีทองถักทอเป็นรูปเจียวทองคำที่ดูโหดเหี้ยม นั่นคือมู่เฉินอุทานออกมาป้ายเจียวทองคำแม้แต่คนที่มีพรสวรรค์โดดเด่นแบบชินจิงจื้อ ก็ได้รับเพียงป้ายเจียวทองคำ ไม่ใช่แม้แต่ป้ายมังกรขาว กฎเกณฑ์การทดสอบของประตูมังกรทะยานสวรรค์ยากขนาดนี้เชียวหรือนี่แสงสีทองนั้นก็พร่าวพายเปล่งออกมาจากป้ายเจียวทองคำ ทำให้หลิวกุยระหว่างธงเสียนที่ได้รับป้ายเจียวขาวนั้นดูหม่นหมองไป สวรรค์นั่นคือป้ายเจียวทองคำ ชินจิงจื้อหน้าเกรงขามอะไรแบบนี้ ได้รับเลือกเป็นศิษย์ระดับเจียวทองคำสุดยอดจริงๆความโกลาหลดังขึ้นหลายคนก็ชื่นชมพร้อมกับความอิจฉา ภายใต้สถานการณ์ที่มีแต่ป้ายหมาป่าและป้ายนกอินทรีออกมานับไม่ถ้วนการปรากฏของป้ายเจียวทองคำล้ำค่ายังเด่นชัดทว่าสีหน้าของฉินจิงจื้อกลับไม่ดีเท่าไหร่ตรงกันข้ามกับสายตาที่มองมา เขาจ้องมองป้ายเจียวทองคำโดยไม่มีความยินดี แต่เป็นความไม่พอใจมากกว่าเขาฉินจิงจื้อ เป็นศิษย์ที่โดดเด่นสุดของสำนักกระบี่บัวเขียวในช่วงหลายร้อยปีไม่เคยมีใครเอาชนะเขาได้ เขามีศักยภาพสูงที่บรรลุระดับตี้จื้อจุนทั้งที่อายุยังน้อยสุดในประวัติศาสตร์ของสำนัก แต่เบื้องหน้าประตูมังกรทะยานสวรรค์แห่งนี้ศักยภาพเขาได้รับการจัดอันดับเป็นศิษย์ระดับเจียวทองคำ แม้ว่าจะสูงและโดดเด่นในสายตาหลายคนแต่ยังไม่เพียงพอแต่ไม่ว่าจะไม่ยอมรับแค่ไหนเขาก็ทำอะไรไม่ได้กับผลลัพธ์นี้เขาทำได้เพียงแค่ส่ายหัวเท่านั้นหลิวกุยระหว่างธงเสียนก็ค่อนข้างสงบเนื่องจากผลลัพธ์อยู่ในการคาดเดา บวกกับข้อเท็จจริงที่ว่าฉินจิงจื้อได้รับเพียงป้ายเจียวทองคำก็ถือว่าปลอบขวัญพวกเขา เพราะอันดับพวกเขาต่ำกว่าฉินจิงจื้อมาก ทั้งสามยืนอยู่แต่ไม่ได้เข้าไปในวังโบราณทันทีเลือกจะยืนรออยู่ที่นี่เห็นได้ชัดว่าพวกเขาอยากดูว่ามีใครได้รับการประเมินว่าเป็นศิษย์ระดับมังกรบ้าง ในเวลาเดียวกันสายตาพวกเขามองไปยังซูชิงหญิงถ้าดูจากจอมยุทธที่อยู่ที่นี่ถ้าดูจากคุณสมบัติจะได้รับป้ายมังกรมากสุดก็คือนาง เมื่อทั้งสามเลื่อนไปทุกคนก็มีอาการไม่ต่างกันทั้งหมดมีความคิดเดียวกันแม้แต่มู่เฉินจิวโยและพรรคพวกก็มองซูชิงหญิง ซูชิงหญิงจะต้องได้รับเป็นศิษย์ระดับมังกรแน่นอนจิวโยพูดแม้ว่านางจะหมั่นไส้ซูชิงหญิงแต่พลังอีกฝ่ายก็นับว่าเป็นของจริง และภายใต้สายตานั้น ซูชิงหญิงก็มองไปยังประตู เห็นได้ชัดว่านางมีความคิดแบบเดียวกัน นางจึงยิ้ม และค่อยๆก้าวออกไป กลายเป็นลำแสงปรากฏตัวเบื้องหน้าประตู และเข้าไป ร่างซูชิงหญิงหายไปทั่วฟ้าดินก็เงียบทุกคนนั้นกวาดมองไปที่ประตูพวกเขามีรางสังหรณ์ว่าซูชิงหญิงจะสร้างสถิติทรงพลังอันยิ่งใหญ่ที่นี่ ไม่รู้ว่าการทดสอบของประตูมังกรทะยานสวรรค์คืออะไรกันแน่ มู่เฉินก็ส่ายหัว ประตูมังกรทะยานสวรรค์เป็นอาวุธมหาสวรรค์โบราณดังนั้นการทดสอบไม่ง่ายเลยจิวโยเองก็เห็นด้วยแต่ประตู ก็ได้รับความเสียหายรุนแรงตอนที่วังสวรรค์บรรพกาลถูกทำลาย มิฉะนั้นคงไม่ได้มีแค่ประสิทธิภาพในการประเมินผลหรอก ต่อไปก็รอดูแล้วกันมู่เฉินมองที่ประตูหินโบราณ ความเงียบดำเนินต่อไปนานกว่าสิบนาที เวลาที่นางใช้เกินกว่าทุกคนทันใดนั้นประตูที่สงบก็สั่นหัวใจทุกคนเนี่ยเต้นแรงมากขณะมองไปยังประตู แสงก็พุ่งก่อนประตูปิดแน่นจะเปิดออกช้าๆแสงไร้ขอบเขตก็ปรากฏความหนาแน่นของแสงแข็งแกร่งกว่าทุกคนที่ทดสอบก่อนหน้านี้ เสาแสงผ้ามัวทะยานขึ้นพร้อมกับมังกรพันธนาการรอบเสา ซึ่งมีเสียงคำรามดังก้องสวรรค์และโลกทุกคนนั้นจ้องมองซูชิงหญิงได้รับตำแหน่งศิษย์ระดับมังกรแท้จริงด้วยแสงสุกใสควบแน่นรวดเร็วร่างซูชิงหญิงปรากฏดวงตาจับจ้องที่เบื้องหน้ารังสีรวมตัวกันกลายเป็นป้ายโบราณมีมังกรเขียวขดอยู่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ป้ายมังกรเขียว ทุกคนตกใจมากก่อนที่จะยกย่องนางในใจไม่คิดว่าซูชิงหญิงไม่เพียงจะได้รับการประเมินเป็นศิษย์ระดับมังกรแต่ยังเป็นป้ายระดับมังกรเขียวด้วย ความสำเร็จนี้อาจโดดเด่นแม้แต่ในวังสวรรค์บรรพกาล ซูชิงหญิงสมกับเป็นจอมยุทธอันดับสองในทำเนียบจริงๆชินจิงจื้อหลิวกุยและคนอื่นมองป้ายมังกรเขียวนั้นดูท่าจะมีช่องว่างพลังขนาดใหญ่ระหว่างพวกเขากับซูชิงหญิงจริงๆ ป้ายมังกรเขียวหรือ มูเฉินนั้นมีความสนใจแต่เขาไม่ได้แปลกใจเพราะตัวเขาคาดการไว้แล้ว แต่ถึงจะเป็นนางก็ยังไม่สามารถได้รับป้ายมังกรทองหรือ ไม่รู้จริงๆว่าการทดสอบในประตูมังกรทะยานสวรรค์ยากแค่ไหนกันแน่ ซูชิงหญิงที่ถูกมองด้วยสายตายกย่องนับไม่ถ้วนกลับมองป้ายมังกรเขียวตรงหน้าขณะนางกำลังเอ่ยปากพูดสีหน้าก็เปลี่ยนไป นางมองไปที่ขอบฟ้า มู่เฉินและคนอื่นสัมผัสได้ถึงบางอย่างและมองตามไปเสาแสงก็ทะยานโดยมีมังกรทองคำพันธนาการอยู่โดยรอบป้ายมังกรทองคำเสียงอุทานดัง มีบางคนได้รับการประเมินเป็นศิษย์ระดับมังกรทองคำที่ประตูทะยานสวรรค์อีกบานหรือ ต้องเป็นจูเหยียนแน่ มีคนแอบพูดขึ้นในบรรดาจอมยุทธรุ่นใหม่ของทวีปเทียนลั่วจูเหยียนที่เป็นเจ้าทำเนียบมีคุณสมบัติแบบนี้ช่างเป็นคนที่น่าเกรงขามใบหน้ามู่เฉินเปลี่ยนไปนี่อาจเป็นศิษย์ระดับมังกรทองคำคนแรกหลังจากวังสวรรค์บรรพกาลถูกทำลายทันทีที่มู่เฉินพูดจบเสาแสงทองอีกเสาก็ทะยานขึ้น สามารถมองเห็นได้เลือนลาง ทุกคนก็ตกตะลึงก่อนจะเกิดความโกลาหล ศิษย์ระดับมังกรทองคำอีกคน ถ้าคนก่อนหน้าคือจูเหยียนแล้วนี่เป็นใครแม้แต่ซูชิงหญิงก็เป็นได้เพียงแค่ศิษย์ระดับมังกรเขียว มู่เฉินก็มองไปยังเสาทองคำทั้งสอง สัญชาตญาณบอกว่านี่น่าจะเป็นจาโล่หลัว แม้อีกฝ่ายจะเป็นจอมยุทธอันดับสาม แต่ตัวเขาไม่เชื่อว่าผู้ที่ครอบครองร่างเทพสุริยะจะด้อยกว่าซูชิงหญิงตามการคาดการณ์ของเขาความแข็งแกร่งของจาโล่หลัวไม่ได้อ่อนด้อยกว่าจูเหยียน ขณะที่ความคิดปรากฏดวงตาผู้คนก็เปลี่ยนไปเนื่องจากทุกคนได้เห็นเสาแสงมังกรทองคำอีกเสาปรากฏ เสามังกรทองคำเสาที่สาม สามสิทธิ์ระดับมังกรทองคำในช่วงไม่กี่ลมหายใจมีศิษย์ระดับมังกรทองคำปรากฏตัวถึงสามคน ทั่วบริเวณก็เงียบกริบด้วยความไม่อยากเชื่อ แม้แต่สีหน้าซูชิงหญิงก็ดูไม่ดีนี่หมายความว่ามีจอมยุทธสามคนที่เหนือชั้นกว่านางและอันดับสองบนทำเนียบคืออะไรล่ะแม้ว่านางจะเสียเปรียบไปบ้างเนื่องจากต้องพึ่งพาแมลงวิญญาณแต่ผลลัพธ์ก็ยังเป็นผลลัพธ์นางเป็นศิษย์ระดับมังกรเขียวเท่านั้น มู่เฉินกับจิวโหยก็แลกเปลี่ยนสายตากันถ้าเสามังกรทองคำเสาที่สองเป็นจาลู่หลัวและคนที่สามเป็นใครเซี่ยอยู่หรือ มู่เฉินได้ปะมือกับเซี่ยอยู่ไปแล้วแม้จะรู้ว่าอีกฝ่ายนั้นไม่ได้จัดการง่ายแต่น่ายังไม่พอสำหรับเซี่ยอยู่จะได้เป็นศิษย์ระดับมังกรทองคำแล้วใครคือศิษย์ระดับมังกรทองคำคนที่สาม ซูชิงหญิงนั้น ค่อยๆถอนสายตา และพูดว่าไอ้ประตูเสงเข่ง แม้นางจะไม่พอใจแต่นางก็ไม่ได้หดหู่ ถ้าไม่ใช่เพราะแมลงวิญญาณได้รับบาดเจ็บ การทดสอบนางอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ตอนนี้ประตูมังกรทะยานสวรรค์สองแห่งปรากฏสิทธิ์ระดับมังกรทองคำ มีเพียงที่นี่ยังไม่มี ซึ่งดูไม่ดีเลย หากเป็นแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณภาพของพวกเขาจะต่ำหรือ เรื่องนี้ทุกคนที่นี่ไม่เห็นด้วย เมื่อคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ซูชิงหญิงนั้นก็มองกลุ่มมู่เฉิน พี่มู่พวกเจ้ายืนดูอยู่นานแล้ว ถึงตาต้องเคลื่อนไหวมั่งแล้วนะ แม้ว่าคำพูดจะพุ่งมาที่มู่เฉิน แต่สายตากลับมองไปที่หลินจิง ในสายตานาง คนที่มีโอกาสเป็นศิษย์ระดับมังกรทองคำน่าจะเป็นหลินจิงผู้ลึกลับ สำหรับมู่เฉินชัดว่าอยู่นอกสายตานาง โอเคครับ เจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ